สบายดีสบายดีทุกคนเด้อมื้อนี้เฮาสองคน มาแล้วตลาดทาดหลวงที่มีของกินหลายๆนะทุกคน ทุกคนอาจจะเคยเห็นที่น้องรถมากับน้องอู้เนาะ นะ มื้อนี้ค่อนข้างว่าฝนลิน มีแต่ของกินเลย จะเป็นตลาดแหล่งเลยทุกคนเดี๋ยวเฮาสิเลาะเป็นเป็นเบื้องไปเนาะ
ของกินหลายแฮง
ของกินหลายนั่นแหละ
แล้วก็แซ่บอีกได้
แล้วก็บ่แพงปานใดเนาะ คนหลายหลายมื้อนี้ขนาดว่าฝนลิ่นเด้ อันนี้ซูชิคำเท่าไหร่
ซูชิ น่าจะสอง
คำเท่าไหร่ก็ สองพันเอ้าคือชื่อแก
สองพันกีบ อันนี้ซื้อมื้อนั้นก็สองพัน
เออ
นี่นะ
ต้องกินหลายแห่งแล้วก็บ่แพงอีกเลยทุกคน
สิบพันสิบพันดอกไม้บ่น้องไว้ไปเลยสิพันกีบ
นะ มากไม้ นี่อันอัน อันนี้นะ เท่าใดบุ เบิ่งทุกคนคนหลายแห่ง เออนี่นี่ตลาดของกินสุดทาดหลวงนี่ทุกคน
เลาะซื้อไปเลยวะซื้อไปเลยวะหรือว่าเลาะก่อน
เลาะก่อนก็ได้ ของกินหลายหลายเบิ่ง
เพียงเพียงแต่มีเงินแล้วย่างมาเนี่ย
เนี่ยปลาอาหารทะเล เป็นพวกกุ้งแช่น้ำปลาเป็นอะไรเนาะ แบบเขาเจ้าเลิกการมาแล้วเขาจะบ่ทันแต่งกินนะเขาจะเอามาแบบตลาดนี้เลยแบบครบสุดเลยทุกคน
กุ้งเกี๊ยวอันนี้หมายที่เขากินมื้อนั้นอืม
เกี๊ยว อันนี้ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นอันนี้ นี่ อันอันนี้ก็มีสองหาง
เอาวะ
กี่บาท
กิน ตัวเท่าไหร่ ตัวหนึ่งสามสิบพันกับ
อืมมันน่าซื้อเท่าไหร่
ตัวน้อยมัน คือกัน
เออคือกัน
เอาตัวนี้บ่เอาตัวนี้ว่ะตัวนี้บอกมีไข่
นี่ตัวนี้ เออตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้บ่ เออตัวนั้นแหละ
คือกันนั่นแหละ
อาหารหลายแห่ง อันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลา อันนี้ไม่ยังล่ะ ลวก อันนี้แซลมอนกับนี้ อันนี้ข้าวปุ้น จะมีไข่ลูกโอ้ไข่อันนี้เคยกินแล้วปะ ส่งเท่าไหร่นี่
นกกระทา
เออบ่เคยกินเลยบ่เคยกินจากเทื่อ
เคยคือเออแซ่บ
แซ่บปะ เป็นไข่ลูกวะ
มันจะเป็นไข่บ่เป็นไข่
โอ้
อ๋อ มันจะมีไข่ลูกกับไข่เข้า
ก็อาหารหลายขนาดเลยทุกคน คนก็หลายอีกเบิ่ง <laughs>
แซ่บได้ไข่ เป็นแน่น
แบบนั้น จำพวกอยู่ทางไหนนี่จะเป็นห้านของกินสุกเลยตรงนี้ ทางในนี่เป็นห้องกินสุกแบบสำเร็จรูป นี่ทางนอกจะเป็นแบบพวกยำพวกอันนั้น
ของกินลิ้น
อืม อันนี้มากอย่างอันนี้
มักทั่วแห่
โมเมนตี้
มักทั่วอะไรนะ
เออ หมกทั่วเรื่อง
เออเออ
นี่วะ อืมกินแล้วเป็นแต่แซ่บไปแท้ว่าทุกคนมึงไหม อืมกบ ของกินหลายขนาดเลย นะ สุดผักร้านนี้คือได้ขายดีแท้ ขายอย่างอันนี้
อ่ะผมกินได้สามอย่างแล้วนอกอย่างอีก เพราะว่าอย่างนี้ได้
ได้ขายดีขนาด
อีกมกปลา
ที่เดียวหมกปลาโอ้ อืมหมกคนฮอนเลยว่าไง
มกปลาแดก
ใหม่ๆสด
มกไข่มกเห็ดมกหน่อไม้
ๆหมกคนฮอนเลยได้นี่นะ ต้นมีเปียดมีเคิร์ดนี่ อืม จิ้งหรีด
ส่งเขาด้วยนี่
ไม่ได้หอยหนาวะหอยบ่แม่นจริงเนาะ คันหอยหนาแล้วแซ่บ อันนี้เป็นพวกอั่ว ของกินลายขนาดเลยยำ เออบัดมาซื้อส้มพักก่อน แม่อ้วกจะแซ่บขนาด
เขามีงานแทน
หมดสุดเลยด้วยทุกคน เออโอเคเออตัวนี้มีซีดก้อนเท่าใดนี่
อ่าตัวนี้ใส่ราคาคือกันว่าก้อนสิบเจ็ดพันแต่ธรรมดาเลยนะสิบเจ็ดพันกีบเลย
ตัวนี้มีไหนบ่
ตัวนี้มีในเดี๋ยวแอลมอนแล้วก็ตัวนั้นธรรมดา
โอเคโอเคเอาตัวนี้บอกตัวนี้เอาเขากินมานั่น
บ่ซื้อส้มผักเสีย อืมน้ำหวาน
ตัวนี้
จะแซ่บอะไรอะว่าเบิ่ง
แซ่บบอก
จะแซ่บ
ซีนแห้งว่ะนี่
กินแห้ง อืมห้อยนี่อยากจะกินห้อยหน้า เบิ่งคนทุกคนหลายขนาดเลย
ซื้ออันนี้บ่
เออกล้องเหือนเกี๊ยว
จีบบ่
เท่าไดนี่
สุดน้อยสิบพันสุดใหญ่สาวพัน
อืม
เอาสุดน้อยสุดหนึ่งเลย
อืมเกี๊ยว เกี๊ยวเพิ่นเฮ็ดเอง นี่พ่อค้าเฮ็ดเองเออ
สดๆเลย
พ่อค้าเฮ็ดเอง
ลูกค้าใส่กระเทียมเจียวบ่
ใส่ อืม อืมเพิ่นปั้นเองขอบใจ
ใจเด้อ
อืม
ข้าวเหนียวมะม่วง
อืมข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วงอืมอันนี้จะแซ่บคำเท่าใดคำเท่าใด
คำหนึ่งช่องค่ะ
อืมเอาวะ
มันบ่มีอันนี้เลย
พอกันสิ ลองไปเบิ่งอันนั้น
กับแซลมอนอันละสาม
อืม เอาก็เอา อืม ขังเลย เออ มีมีเนยห่วยอีกบ่
เนยบ่มี
บ่มีเออมายองเนสทะเล เอาอันนี้นี่ ได้ขายดีขนาดหานนี้ อันนี้ฮานหมักไม้ฮานหมักไม้ก็ได้ขายดีขนาดเลยอันนี้ อันนี้เป็นพวกทอดกรอบติบอก อันนี้เป็นไส้อั่ว อืมอันนี้ เป็นพวกสปาเกตตี้ น้ำหวาน อืม อันนี้นะ ซื้อเนยยอ เมื่อนั้นก็ซื้ออยู่นี่ปะ
อยู่พุ่น
ชีเดอร์ฮันเดอร์
หานั่นเลย
บ่มีแล้วมันนี่ เจียวแซ่บได้เหมือนนั้น อยู่นี่คือบ่มีมักเผ็ดเนาะ
มีวันเพลง
ขนมเบื้องสาวว่างก็โอ้ หากะโฮนี่ อันนี้ที่เพิ่นเอิ้นขนมกระเบื้อง ขนมเบื้องเห็นยันคนไทยเขาเจ้าเฮ็ดให้นะ
อืม ยำที่อยู่นี่
ยำน้ำปลาแดกเออยำ
ปลาแซ่บ เห็นอยู่
เออเห็นนั่นเออ เขียนมันได้ อันนี้แม่ยัง
อันคืออยู่มื้อนั้น
เออ
หน้าตลาด
<laughs> อันนี้ขนมวะหรือว่าอะไร
ขนมจีบ
ขนมจีบ ต้องกินหลายหลายทุกคนว่าแต่มาแบบมีครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยทุกคน
แม่นละ
แบบว่าจะมีเงินมาโลด <laughs> มีครบทั้งอะ
แต่บ่ได้แพงในอย่างละสิบพันสิบพันก็ประมาณจักบาท
เออ ประมาณ เท่าไหร่วะยี่สิบบาท แม่นล่ะ ประมาณยี่สิบสามสิบสามสิบบาทสินะแบบมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานเลย
แม่น
เดี๋ยวมาเบิ่งอันหาน้ำหวานนี่ก็
ผู้ใดมักกินมายิกมาย่อยแล้วแม่นมาโลด
เอออันนี้ขนมมันเลย อืมประเทศเป็นกระป๋องไปเลยอันเนี้ย
ขนมอันนี้
ครับอันนั้นน้ำหวานติ เทเป็นกระป๋องไว้เลย
เออ ได้หลายอย่างมากเลย
นี่ <laughs> ทางนี้ทางนี้ เออนี่ของที่เราซื้อได้อย่างเดียว ได้ส้มผักได้ปลาหมึก
ย่อ
ย่อ
อัน
แล้วก็มี
อันเกี๊ยวแล้วก็
เกี๊ยวละ ซูชิ อาหารที่น้องลิงชอบ ได้หลายอย่างเลยเนาะทุกคนคลิปนี้ก็พาทุกคนมาเลาะตลาดเนาะอยู่บอนนี้ก็เป็นตลาดอาหารซุก ทาดหลวงเนาะอยู่ทางนั้นก็เป็นทาดหลวงเด้อทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้าที่พาทุกคนมาเลาะเบิ่งเนาะเพราะว่าแต่ละแหล่งจะมีคนมาเต็มเลยเพราะว่าเขาจะมาเลาะ
มาออกกำลังกาย
ออกกำลังกายและย่างลิ้นเนาะอากาศจะเย็นดีโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย